สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กันที่เกม Blade and Soul นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหล็กนาริวนะครับ ว่าหากันยังไงนะสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ทราบเนาะเพราะมันมีวิธีการหาค่อนข้างหลายหลายทางเลยทีเดียวนะอ่ะแต่ผมขอพูดก่อนละกันว่าไอตัวเหล็กนาริวเนี่ยคืออะไรนะครับนั่นก็คือเป็นไอเทมนะครับเอาไว้ รวบรวมชิ้นส่วนและแลกไอเทม ซึ่งจะมี 3 อย่างด้วยกันนั่นก็คือเหล็กของนาริวนะฮะเป็นสีฟ้า แล้วก็นาริว silver เป็นสีม่วงนะฮะแล้วก็เหรียญนาริวโกนะครับเป็นสีทอง นะซึ่งเราหาไอเทมพวกนี้เนี่ยเพื่อสะสมทั้งหมดเพื่อหาของนะเพื่อหาของไปแลกคือรวบรวมยิ่งเยอะยิ่งแลกของได้ดีๆ นะจ๊ะซึ่งวิธีการหาเนี่ยง่ายสุดนะครับคืออะไรที่เป็นง่ายที่สุดแล้วก็คือ quest รายวันนั่นเองนะครับนี่ quest รายวันนะครับนี่ครับก็จะมีเขียนเห็นไหมว่าเนี่ยได้นาริว silver ทั้งหมด20 อันนะครับผมนี่เช่นอันนี้นะเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูกัน นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยอย่าง quest รายวันนี้ของผมนะผมกด ตำแหน่ง quest นะครับคือตรงนี้นะฮะ quest รายวันก็คือไปตี บอสนั่นเองนะครับผม เราไปตีบอสกัน นะครับได้ทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะครับ โดย quest รายวันแต่ละ quest เนี่ยจะได้ไม่เท่ากันนะครับบาง quest ก็ได้4อันบาง quest ก็ได้2อันบาง quest ก็ได้อันเดียวนะบอสมาพอดีเลยมา ตีบอสครับ โอเคไปมีคนยกให้คนหนึ่งรัวๆฮะ เรียบร้อยครับผม quest รายวันเรียบร้อยซึ่ง quest รายวันเนี่ยข้อดีของมันคือเราไม่ต้องไปส่ง quest ที่ เรียกว่าไงที่ไหนตรงนี้ครับเราไม่ต้องไปส่ง quest ตรงนี้นะครับเราแค่กด alternate นะครับแล้วก็กดคลิกซ้ายปุ๊บแล้วกดรับ เสร็จสิ้นปุ้มเรียบร้อยครับเราได้เหล็กนาริวอีก2อัน ซึ่งอ่ะเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ววิธีการได้อย่างแรกก็คือจากดันรายวันดันไม่ใช่ดิ quest รายวันนะครับส่วนอันต่อไปก็คือ นี่ครับฟันของจอมตะกละนะครับซึ่ง เราสามารถ หาได้จากดันอ้วนนะครับดันอ้วนเนี่ยคือตรงนี้ เดี๋ยวผมขอ warp ไปที่สุ่มก่อนแล้วกัน บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันสุ่มตรงไหนเนาะแต่ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะรู้แล้วล่ะว่าสุ่มตรงไหน <laughs> แต่ผม warp ไปบอกไปดูก่อนแล้วกันนะจ๊ะโอเคไป โอเคครับโดย quest นะฮะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว quest ดีบอกว่าที่หมุนนะฮะจะอยู่ตรงช่วงตรงนี้นะครับก็คืออยู่ใน map นี่เลยนะฮะ map ตรงทะเลทรายครับคือตรงนี้นั่นเองซึ่งดันอ้วนเนี่ยจะอยู่ตรง นี่เนินเขามังกรแล้วก็ตรงนี้ฮะตรงนี้คือดันอ้วนนะครับ หน่วยรบกลุ่มทมิฬใต้ก็คือเป็นดันอ้วนนะฮะดันจอมตะกละซึ่ง <laughs> เขาเรียกกันดันอ้วนเนาะคือจะ drop ฟันของจอมตะกละนะฮะ ก็จะมีตรงนี้เพื่อหมุนนะฮะซึ่งทำไมมันไม่ต่อคิวกันวะ <laughs> ปกติเขาจะต่อคิวกันนะ ปกติเขาจะต่อคิวกันเป็นแถวยาวๆเลย จะบอกว่า ตอนนี้ผมอัดตอนตี 2นะฮะ <laughs> ดูจำนวนคนเล่นด้วยนะฮะ นี่คือตอนตี 2นะคนเล่นเยอะมาก ซึ่งจะสุ่มให้ได้เนี่ยเราก็จะสุ่มได้เลข8นะเลข8เนี่ยจะเป็น ไปแย่งเขาจะมันจะโกรธไหมเขาจะโกรธเราไหม
조건이 맞지 않아 조 작할 수 없습니다.
จริงๆไม่ควรแย่งนะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้ยืนเป็นแถวอะเนี่ยครับได้8เห็นไหมจะได้เหรียญของนาริวเหล็กของนาริว1อันนะซึ่งได้แค่เลข8อย่างเดียวนะครับเลขอื่นไม่ได้เลขอื่นเลข6เลข6เนี่ยรู้สึกจะเป็นกล่องสุ่มอาวุธนะครับเลข3จะเป็นโซซิล นะครับผม ตามนี้เนาะ ผมขอพูดถึงว่า ไอ้พวกเนี้ยมันแลกอะไรได้นะมันแลกอะไรมันเอาไปมันสะสมไปแลกอะไรซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเรากดมาที่ตรงนี้นะฮะ Dragon Express นะครับตรงนี้นะฮะ ปึ๊บกดไปมันก็จะขึ้นมาครับเห็นไหมครับนะครับกุญแจเพชรส่องสว่างสีเขียวเนี่ยก็คือใช้เหล็กนาริว นาริว silver 1อัน นะฮะกุญแจทะเลทรายส่องสว่างใช้นาริว silver 2อัน แล้วก็ใช้เหล็กนาริว10อันก็รวมกันแล้วก็จะกลายเป็น อันนี้1อันเท่ากับอันนี้20ชิ้นก็แปลว่าอันนี้50อันจะได้กุญแจสีแดง แล้วก็อันนี้จะเป็น7อันก็คือ7เท่าไหร่7 2 14แล้วก็อันนี้10ก็เป็น150ชิ้นก็จะแลกกุญแจสีฟ้าได้ แล้วกุญแจแต่ละอย่างเนี่ยบางคนอาจจะแบบว่าเอาไปทำอะไรซึ่งมันเอาไปเปิด กล่องอาวุธครับเช่นสมมุติว่าผมมีอาวุธ สมมติอันนี้เป็นอาวุธ36ใช่ไหมผมกดคลิกขวาปุ๊บถ้าเราใช้กุญแจธรรมดาเนี่ยเราจะได้สุ่มอาวุธคือสุ่มแม่งทุกอาชีพแม้แต่อาชีพที่ยังไม่เข้าไทยแม่งก็สุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพWarlock หรือว่า Soul Fighter นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราใช้กุญแจสีแดงเนี่ยเราจะได้อาชีพตัวเอง 100% เลยนะครับซึ่ง มันเป็นการยืนยันว่าให้ได้แน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็เมื่อกี้รู้สึกว่าจะสามารถแลกอาวุธนี่ครับ มีดแท่งเงินนะครับเป็นอาวุธของเลเวล45หรือเลเวลตันซึ่ง ผมไม่รู้ว่า มันดีที่สุดหรือเปล่านะครับมันอาจจะเป็นของเรียกมันเป็นดันใดดันหนึ่งซึ่งผมยังไม่ได้ลงคือเนี่ย45แต่ว่า quest ผมยังอยู่ยังไม่ถึง45เลยนะ ฮะหรือไม่ก็อันนี้คือไม่น่าจะแลกอันนี้คือเป็นอีกระดับหนึ่งเนาะอันนี้ผมยังไม่ถึงแล้วกันนะก็หาประมาณนี้เนาะส่วนไอเทมชิ้นต่อไปนะครับนั่นก็คือเขาของเจ้าโลกันเนี่ย คือของอันนี้ก็คือสามารถไปหาได้ที่ map เขาของ map เป็นลิงไฟเนาะก็คืออยู่ตรงนี้นะครับสุสานในการสังเวยนะจ๊ะก็จะอยู่ห่างจากตรงนี้ไปขึ้นไปข้างบนนะฮะเมืองข้างบนนี้เลยเหมือนที่ผมไปทำ quest มาเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยครับก็คือสามารถหาเขาของเจ้าโลกันได้จากที่นี่แต่ว่าสำหรับบางคนที่คิดว่า มันหาลำบากหรือว่าขี้เกียจไปหาเรากดค้นหา Marketplace ครับแล้วเราก็ซื้อได้เลยนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจไปหาเนาะก็ราคาอยู่ที่ประมาณแนวถูกสุดก็ประมาณ29 silver นะครับ29เนาะประมาณนี้นะฮะ คือมันจะมีทั้งเป็นตัวเขาแล้วก็นี่ครับวัตถุดิบอื่นๆมันอยู่ในไหนนะ นี่ลองลบตรงนี้ออก นี่วัตถุดิบอื่นๆ ฝั่งจอตะกะก็มีขายนะครับ กดซูมเข้าไปปุ๊บ อันนี้จะเป็นราคาถูก <laughs> 1 silver ชิ้นหนึ่ง33 silver อันนี้มันขายแพงจังวะ นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ไปดูพื้นที่ที่เราสามารถ ไปสุ่มเหล็กนาริวได้นะจ๊ะ ซึ่ง จะต้องกว่าจะไปสุ่มอันนี้ได้เนี่ยต้องอยู่ค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับ map มันอยู่ตรงไกลมากอะ map มันอยู่ฟาร์มชื่อ map ฟาร์มหมูนะ จะอยู่ตรงเดี๋ยวผมเปิดแป๊บเมิดแป๊บนึงนะ นี่อยู่ตรงนี้ นะครับ map จะอยู่ตรงช่วงนี้นะฮะนี่ปลายทางครับ ชุมชนเล็กแห่งฟาร์มหมู ไปเรา warp ไปที่นั่นกัน let's go โอเคครับ เรา warp มาที่เมืองนี้เรียบร้อยแล้วนี่ผมลืมพูดไปลืมอีกแล้วนะฮะก็คือสามารถ นำเหรียญเนี่ยมาแลกได้ตรงนี้มันมีที่แลกนี่ตรงนี้ฮะ ร้านจูโซก็คือตรงนี้นั่นเอง มันสามารถนำมาแลกที่เป็นร้านค้าได้นะนะคะแลกเหรียญเนี่ยฮะนี่ครับมันยังไม่ขึ้นใน map เลย โอเคคนนี้ฮะ
추월 평원의 평화 에 이바 지한 분들 께는 좋은 장비를 보 상으로 드리고 있답니 다.
เนี่ยครับเราก็สามารถนำมาแลกอาวุธนี่ครับมีดฮีโร่สันติภาพ นะครับใช้นี้10 อันด้วยกัน มันดีกว่าปะวะผมขอดูอดากอนเอ็กเพสไม่ใช่ดิ อันนี้มัน212 72 300 เนาะ
언제 든 들러주세요.
ดูของดากอนเอ็กเพสสิ อ๋อนี่จะ5อันเอง2 2 2โอ้ดีกว่าเลย ดีกว่านะผมว่ามันดีกว่า
추월 평원의 평화에 이바지 한 분들 께는 좋은 장비를 보상으로 드리고 있답니 다.
แต่ก็แล้วแต่คนจะใช้เนาะ คือสามารถแลกเอานี่ไม่ต้อง 42 สามารถแลกได้นะฮะ เนี่ยครับแลกเข็มขัดวีรบุรุษหรือว่าต่างหูนะฮะ ว่าแหวน ก็สามารถนำเหล็กนาริวอันนี้ไม่ใช่เหล็กเดี๋ยวนี้เป็นนาริว silver มาแลกได้ซึ่งแม่งแพงมาก หรือว่าสำหรับใครที่เป็นสายที่แบบว่า ฟรีๆนะครับเอ้ยไม่ใช่สายแบบว่า อยากได้ soul seal ที่พวกนี้มาใช้ฟรีๆนะครับแบบว่าไม่ต้องใช้แค่นี้แลกนะก็คืออันนี้ครับนี่แลก5อันนะฮะได้ใช้5อันก็คือรวมๆแล้วถ้าแลกทั้งหมดเท่าไหร่นะ10อันใช่ไหมเอ้ย8อันเนาะมันมี8อันก็จะใช้ทั้งหมด40ชิ้นเท่านั้นเองนะครับซึ่ง40ชิ้นนี่ถ้านั่งทำวันเดียวก็ได้แล้วเนาะ เนี่ย5อัน7 8เนี่ย40ชิ้นเท่านั้นเองนะฮะ ก็คือสบายมากนะฮะแป๊บเดียว40ชิ้นนี่ก็เป็น7เนาะ7 7 5 40 7 5บ้านมึงดิ40 7 5 35 7 8 7 56 8 7 56อันนี้เป็น56ชิ้นก็จะได้เป็นอันนี้อันใหญ่หรือโคตรเยอะเลย อันนี้เป็นโซชิลที่เพิ่มพวกความแม่นยำอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถไปหาได้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่คน
언제 든 들러주세 요.
จะ ไอ้นี่เลยจะเลือกเลยอันนี้ก็โหนี่บอกเลยว่าตี 2แล้วนะฮะตี 2:30นะฮะแม่งยังกดกันอยู่เลย นะครับผมซึ่งอ้าวทำไมเขาไม่กดอ่ะ อันนี้ก็กดอันนี้ผมขอไม่ไปแย่งเขากดแล้วกันนะครับ ก็เป็นคนไทยนะครับก็ทำตามคิวเนาะซึ่งอันนี้ก็กดเลข8เหมือนกันนะครับเลข8ก็จะได้เหรียญนาริว1อัน นะครับผม เนาะ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีที่อื่นแล้วนะว่าได้ยังไงก็น่าจะประมาณ3ที่นี่แหละครับที่ได้ตอนนี้หรือไม่ก็เป็น dungeon อื่นๆนะฮะเป็นที่หมุนของวงล้อที่อื่นซึ่งผมยังไม่ถึงนะฮะ <laughs> ยังเก็บเวลไม่ถึง นะก็ประมาณนี้นะเป็นทริปหาพวกนี้หาเหล็กนาริวนะครับคร่าวๆนะสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะสำหรับใครที่อยากให้ทำ ทริคหรือว่า อะไรต่างๆหรือว่าวิธีต่างๆในเกมนี้นะครับ Blade and Soul นะครับก็อย่าลืม บอกคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะไว้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูกันถ้าผมรู้นะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูกัน นะครับผมสำหรับวันนี้ กับผม gongza 8888 ขอลาไปก่อนครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายก่อนไปบอกก่อนกด Ctrl F นะจ๊ะเป็นการปิดตัวละครแล้วกด Ctrl X X นะฮะตัว X เป็นการปิด interface นะจ๊ะเดี๋ยวแม่งมีถามอีกพี่กดยังไงนะครับผมไปกดได้บ๊ายบายเจอกัน